สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยแล้วเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ วันนี้เนยพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมโครงการ แอราส คอนโดมิเนียม ค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางละมุงนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นโครงการที่สวยงามแล้วก็เงียบสงบด้วยนะคะ เดินข้ามฝั่งมาเนี่ยก็จะติดกับชายหาดจอมเทียนเลยค่ะ แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าหลากหลายค่ะ รวมไปถึงยังมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ร้านค้าร้านอาหารอีกด้วย ด้านในโครงการค่ะ เรามีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ที่เป็นทั้งคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็สำหรับตัวห้องเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องหมายเลข สองห้าแปดทับสี่สิบ ค่ะ ตั้งอยู่บนชั้น เก้า ของโครงการนะคะ เป็นห้องแบบสตูดิโอค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้ค่ะเนยบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าแทบจะพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะ และมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้แล้วบางส่วนนะคะ พอเข้ามาในห้องเนี่ยบริเวณด้านขวามือค่ะ ก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำของเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะ และทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะมีการ built-in โซนครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งเคาน์เตอร์ครัว ตู้เก็บของต่างๆนะคะ ซิงค์ล้างจานค่ะ รวมถึงมีเครื่องซักผ้าให้อีกด้วยค่ะ กลางห้องนะคะ เรามีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สอง ที่นั่งให้ค่ะ และมีตู้เย็นให้ด้วย หนึ่ง เครื่องนะคะ และสำหรับโซนของห้องนอนค่ะ ก็มีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และเตียงนอนขนาด ห้า ฟุต รวมไปถึงชั้นวางทีวีค่ะ ภายในห้องนะคะ เรามีโซฟาค่ะ ไว้ให้ชมวิวแบบสวยๆเลยนะคะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินออกไปสู่ระเบียงของตัวห้องได้ค่ะ ต้องบอกว่าวิวสวยงามมากๆเลย อยู่ติดกับชายหาดพัทยาเลยค่ะ
การเดินทางไปยังแอรัส คอนโดมิเนียม เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามตลาดน้ำสีพาร์ค จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายไปยังถนนจอมเทียน สอง ขับตามทางไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยจอมเทียน สิบเจ็ด ตรงเข้าไปในซอยประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok Jam อยากมีบ้านค่ะ รวมไปถึงตอนนี้เนยฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณก็จะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายกว่า สองพัน รายการค่ะ อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้านะคะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ